อ่ะต่อไปแฟกทอเรียลถ้ามันอยู่ในรูปของสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ n บวก1 fac กับ n fac n บวก1 fac จะเยอะกว่านะครับ เราก็ไล่จาก n บวก1 n บวก1 n fac n fac เท่ากันแล้วนะครับ ไล่ให้มันเท่ากับตัวที่มันน้อยกว่าเนี่ยนะครับ ตัดได้ โทษ ตัดกันเสร็จปุ๊บก็เหลือ n บวก1อันนี้คือรูปอย่างง่ายของข้อแรกนะครับ ต่อไปข้อ 2 n บวก3กับ n บวก1 n บวก3เยอะกว่าเราก็ไล่จาก n บวก3นะครับลดลงไปทีละ1 n บวก3 n บวก2 n บวก1เท่ากับข้างล่างแล้วนะครับ ก็ใส่แฟก n บวก1แฟกอันนี้ตัดกันได้นะครับ เท่ากันแล้วก็ตัดกันได้ ก็เหลือเป็น n บวก3คูณกับ n บวก2นะครับ อันนี้รูปอย่างง่ายข้อที่2ต่อไป n กับ n ลบ2 n เยอะกว่านะครับ อันนี้มันลบออก2นะครับ n ต่อไปก็ n ลบ1 n ลดลงทีละ1นะครับลบ1ต่อไปก็ลบ1จากลบ1ก็เป็นลบ2เท่ากันแล้วก็ใส่แฟก ข้างล่างเป็น n ลบ2แฟกเหมือนกันนะครับ ตัด เหลือ n คูณ n ลบ1นะครับ ก็เหลือ n คูณ n ลบ1ต่อไป n บวก1กับ n ลบ1 n บวก1เยอะกว่านะครับ เราก็ไล่มา n บวก1จากบวก1ก็เหลือ n ครับ จาก n ก็เป็น n ลบ1เท่าแล้วนะครับ เท่าแล้วก็ใส่แฟก หาร n ลบ1ตัด อันนี้ก็จะเป็น n บวก1คูณกับ n ข้อนี้ ต่อไปข้อ ต่อไป 2 n แฟกนะครับ หารกับ 2n ลบ1แฟก 2n ต่อไปก็เป็น 2n ลบ1เท่ากันแล้วนะครับ ตัด อันนี้ก็จะเหลือ 2n